มาถึงขั้นตอนสุดท้ายสักทีนะครับ
ทำไมคะ
เอ๊ะ ไม่สิ ทำไมล่ะ
ต้องทาซอสไว้ข้างในด้วยสิคะถึงจะอร่อย ข้างในยังขาวจั๊วแบบนี้ก็ไม่ใช่กิมจิแล้ว
ดูเหมือนกิมจิจะมีความหมายพิเศษในใจมนุษย์นะครับ ถึงได้ทำงานที่ทั้งเหนื่อยทั้งหนักทุกปี แถมไม่ได้อะไรตอบแทนด้วย
ไม่ได้ได้ยังไงคะ การดองกิมจิหน้าหนาวมักได้สิ่งตอบแทนที่ทั้งพิเศษและยิ่งใหญ่เสมอ
สิ่งตอบแทนที่ว่าอะไรครับ
แตนแตนหมูสไลด์นึ่งค่ะหมูสไลด์กิมจิที่เพิ่งดองกินคู่กับหมูสไลด์ร้อนๆนี่แหละสิ่งตอบแทนขั้นสูงสุด
อ๋อ อย่างนี้เอง
เฮ้ยลองชิมดูถึงจะรู้ค่ะ อ้าว เป็นไงคะ
อร่อยครับ
ปากบอกอร่อยแต่ react เหนื่อยๆนะ ฉันจะยกมาใหม่คุณ react ใหม่อีกรอบด้วย แตนแตนคุณลุงหมูสไลด์มาแล้วหมูสไลด์ อืมต้องอร่อยแน่เลย อ่า
อ๋อ
เป็นไงคะ <laughs>
อร่อยสุดยอดเลยครับคุณดำ
เห็นมิล่ะ <laughs>
ฉันไม่ได้ฝึกวิชาไว้ทำเรื่องแบบนี้
จริงสิ เวลาแบบนี้จะขาดเพื่อนคนนั้นไม่ได้เลยนะ
เพื่อนอะไรครับ อืม
คุณลุงมักกอลีมาแล้วเพื่อนของหมูสไลด์คือมักกอ
iQiyi ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQiyi。